นิทานเรื่อง ผู้เดินทางข้ามกาลเวลา การละครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อว่ากฤษผู้ซึ่งใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่สนใจอนาคตเขามักจะผลัดวันประกันพรุ่ง ทิ้งโอกาสดีๆไป และมักพูดกับตัวเองว่า ถ้าย้อนเวลาได้ ฉันจะไม่ทำผิดพลาดแบบนี้ วันหนึ่งขณะที่เขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในยามบ่าย มีชายชราคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นอย่างลึกลับ ชายชราสวมเสื้อคลุมยาวมือถือไม้เท้าส่องแสงระยิบระยับเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าคือใคร ชายชราถาม ไม่รู้สิแต่ท่านดูเหมือนพ่อมดในนิทานน่ะกฤษตอบพร้อมหัวเราะชายชรายิ้มข้าไม่ใช่พ่อมดแต่ข้าคือเจ้าเองจากอนาคตกฤษตะลึงอะไรนะข้าจากอนาคตหรือทำไมท่านถึงมาที่นี่ล่ะชายชราถอนหายใจ ข้ามาที่นี่เพราะข้าเสียใจในสิ่งที่เจ้าหรือข้าในตอนนั้นทำผิดพลาดไป ข้าอยากแก้อดีตเพื่อให้อนาคตของเราดีขึ้น แล้วท่านจะช่วยข้าได้อย่างไรล่ะ ชายชรายิ้มเจือน นั่นคือปัญหา ข้าไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้จริงๆข้ามาที่นี่เพื่อเตือนเจ้า ว่าหากว่าเจ้าไม่ใส่ใจสิ่งที่เจ้ากำลังทำในตอนนี้ อนาคตของเจ้า จะเต็มไปด้วยความเสียใจเหมือนข้ากฤษกล่าวด้วยเสียงเบาๆ แต่ข้า ก็แค่คนธรรมดา ข้าจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้กฤษตอบด้วยเสียงเบา ชายชราเขย่าไม้เท้า เจ้าอย่าดูถูกพลังของปัจจุบันเจ้าไม่ต้องย้อนเวลาเหมือนข้า สิ่งที่เจ้าต้องทำคือ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเพราะทุกการตัดสินใจในตอนนี้จะกลายไปเป็นอดีตในอนาคตหากเจ้าเปลี่ยนปัจจุบัน เจ้าก็กำลังเปลี่ยนอนาคตนั่นแหละกฤษนิ่งคิดกับคำพูดนั้นเขาเริ่มเข้าใจว่าการแก้อดีตนั้นไม่ได้หมายถึงการย้อนเวลาแต่หมายถึงการใช้เวลาปัจจุบันอย่างมีคุณค่า ชายชราหายไปในสายลม ทิ้งไว้เพียงคำพูดที่ยังดังก้องในใจของกฤษเจ้าจงใช้ชีวิตเหมือนเจ้ากำลังแก้อดีตเพื่อสร้างอนาคตที่เจ้าภาคภูมิใจหลังจากนั้นกฤษเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาตั้งเป้าหมายใหม่ใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและมองเห็นโอกาสในทุกๆวันจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้กลายเป็นชายชราผู้เปี่ยมด้วยความสุขและไม่ต้องย้อนเวลากลับมาเตือนตัวเองในอดีตอีกเลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้แต่เราสามารถสร้างอดีตใหม่ได้ในทุกๆวันด้วยการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เพราะทุกการกระทำในวันนี้จะกำหนดอนาคตที่เราอยากเห็น มันเตือนให้เรารู้ว่าการเสียใจในอดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แต่การตัดสินใจและการลงมือทำในปัจจุบันคือโอกาสเดียวที่เรามีในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้น